สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดียามมื้อเช้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าของครอบครัวสายมันส์นะคะพี่น้อง บ้านก็สิรกๆ แหน่ เพราะว่าเฮ็ดแต่เวียกบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ก็ไคแหน่แต่มีแต่ยายนะคะ มาดูแลบ้านให้ ถางหญ้า เฮ็ดความสะอาด ทำทุกอย่างมีแต่ยายนะคะ มาทำให้ ก็เลยสบายแหน่จักหน่อย เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่งดอกไม้หน้าบ้าน อันนี้ฝีมือวุ้นปลูกเอง แต่ว่าวุ้นบ่ได้ถอนหญ้านะคะ มันเลยขี้ร้าย เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่งหน้าบ้านบักอย่างงาม นี่จ้าทุกคน สวยมากจ้า วุ้นว่าสิหาเวลาปลูก แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลานะคะ สีนางสวยแฮง วุ้นซื้อมา 190 บาท วุ้นไปเพาะพันธุ์ไว้อยู่ทางใน แล้วบัดนี้วุ้นก็เอาอันต้นมันน่ะมาเสียบ แต่ว่าบ่ได้หดน้ำนะคะ สีมันก็จะสวยประมาณนี้แหละจ้า เขาเรียกว่า คุณนายตื่นสาย ตื่นสายอีหลีพี่น้อง สวยๆ เพิ่นจั่งสิบานนะคะ สีงามค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศต้นดอกไม้หน้าบ้านนะคะ นี่วุ้นซื้อต้นมันมานี่ 190 บาท แล้ววุ้นก็มาเพาะไว้อยู่นี่ วุ้นก็เด็ด เด็ด เด็ดแล้วเอาไปปลูก สภาพดูไม่ได้เลยค่ะ หลายๆ คนบอกว่าให้อันรีวิวรถดรีมอันของน้องแน็กขับให้เบิ่งแหน่ นี่ล่ะสภาพจ้า สภาพตามนี้เลย ม้างเบิดแล้ว ฮ้างออกจนเบิด ยังแต่ซี่โครงนะคะ ส่วนคันนี้ก็เขาเจ้าเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน แต่ผัวผู้ข้าซื้อรถไว้เฝ้าบ้านนะคะ คันนี้ก็คือบ่ได้ขับไปไสจักเทื่อจนยางแบนเบิด แต่มันก็ขี่ได้อยู่นะคะ คันนี้คือเฝ้าบ้านนะคะ บ้านนี้ไม่มีหมาค่ะ มีแต่รถเฝ้าบ้าน <laughs> สองคันนั้นก็ยังอยู่จ้า เจ้ายอดอัศวิน แล้วก็เจ้ายอดขุนทรัพย์นะคะ เสียงกะสิแจ้วๆ แหน่เด้อพี่น้อง บ้านนี้เขาเจ้าเว้าเสียงดัง แต่บ่ได้มีหยังเด้ บ่ได้มีเรื่องกันเด้ เว้ากันซื่อๆ เข้ามาข้างใน คุณยายทำความสะอาดบ้านนะคะ วุ้นบ่ค่อยได้เฮ็ดจักเทื่อ มันผุแต่โดนแล้ว มีแต่ยายนะคะ มาเฮ็ดให้ ถางป่าถางหญ้าเฮ็ดซุแนว ส่วนกระจก วุ้นอยากสิบอกว่าตั้งแต่เฮ็ดเฮือนมาวุ้นบ่เคยเช็ดกระจกจักเทื่อ <laughs> ฮะ เว้าในคลิป ถ่ายคลิป เว้านำไผยายว่า เว้าในคลิป นี่ล่ะ ยายผู้นี้ล่ะ ที่ว่าลาวมักเฮ็ดแนวกินมาส่ง ทำกับข้าวมาส่ง ถางป่าถางหญ้า ก็มีแต่ยายนะคะทำให้ เดี๋ยวสิพาไปหาสองพ่อลูกกำลังกินข้าว อันนี้ก็บรรยากาศในบ้านนะคะ บ้านก็จะสีชมพูก็จะรกๆหน่อยเด้อ เพราะว่าวุ้นบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียก เอาเสียบ่ใส่บาดนี้ตายเลย โอ้ย เสียบ่ใส่
นี่ล่ะนะ
มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า ตักข้าวมาให้แม่แหน่เร็ว ข้าจะไปถ่ายคลิปกลับมาเขากินแล้วหนีจากแล้ว <laughs> เขาไปหนีจากแล้วบัดนี้ อ่ะพี่น้อง บอกผัวว่าสีชมพู ผัวว่าสีชมพูห้องใด <laughs> เอา อย่าเอาหลายเด้อ
เบิดหม้ออะ
ป๊าด จั่งใด๋สิกิน
มีหน่อยเดียว
เด้ กินข้าวก่อนจ้ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าของครอบครัวสายมันส์ โดนๆสิได้มาอัปเดตกิจวัตรประจำวันนะคะ มื้อนี้ก็ออกไปเฮ็ดงานคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้พิเศษแหน่ ยายมาเฮ็ดความสะอาดบ้านนะคะ ปกติลาวสิมักลักมายามวุ้นบ่อยู่ แต่ว่ามื้อนี้ลาวบ่ลักมา วุ้นเห็นก่อน โอเคค่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน วุ้นขออนุญาตไปกินข้าวก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมันส์ สวัสดีค่ะ